เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับผมในคลิปนี้นะฮะก็จะมาอัปเดตเรื่องราวนะครับในวันสงกรานต์ 13 เมษายนนะครับว่ามีอะไรนะครับเข้ามาบ้างใน Ragnarok Origin Global ของเรานั่นเองนะฮะตอนนี้นะครับเป็นเวลา 4:59 นะฮะผมกำลังรอเลยฮะว่าอีก 1 นาทีเนี่ยจะมีอีเวนต์อะไรมาหรือว่าจะมีของอะไรเนี่ยมาขายผมนะฮะซึ่งแน่นอนฮะถ้าเกิดมีของมาขายเนี่ยผมจะแนะนำนะฮะให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่ Pay to Win Top Up นะฮะโอ้โห ตี 5ปุ๊บเด้งปั๊บนะฮะจังหวะนี้ 0.99 ก็คือประมาณ 30 บาทเท่านั้น 35 บาทนะฮะมีขายนะฮะได้ตั๋ว กาชา ticket นะครับผมแล้วก็ Ultra Rare Card 1นะฮะแล้วก็จะเป็นซูเปอร์เพชรคูปอง 3 นะฮะซึ่งบอกเลยว่าราคานี้โคตรล่อตาล่อใจนะครับผมโอ้โหมาถึงเด้งก่อนเลยนะยังไม่ได้เข้าอะไรเลยมันเด้งให้เราเลยตี 5นะครับเป็นแพ็กเกจสงกรานต์สุดคุ้มนะครับ35 บาทนะครับอ่ะทีนี้ อ่ะ weekly เหนียนหมดอายุอีกโอ้โหก็ต้องเติมอีกนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนี่ฮะมีไอคอนใหม่ขึ้นมาเห็นไหมฮะ Holiday Pack นะครับเข้ามาเลยนี่นะฮะจะเป็นเทศกาลสงกรานต์นะฮะซึ่งอันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 19.99 นะครับก็จะได้รับของไปเลย 3 วันนะครับวันแรกได้อะไรเนี่ยอันนี้จะเป็นเหมือนกับ Head Gear ก็คือจะเป็น อ๋อ <laughs> เป็นขันเหรอเอ้ยเป็นอันนี้คืออะไรอ่ะ Plum Spray นี่คืออะไรนะฮะมันจะได้เป็นแบบของ Limited นะครับผมแล้วก็เพิ่ม Strength เพิ่ม Int นะครับแล้วก็ได้รับ damage จากขนาดกลางลดลง 1% แล้วก็สร้าง damage ต่อขนาดกลางเพิ่มขึ้น 1% นะครับน่าจะเป็นของแบบที่ขายเฉพาะกิจกรรมนี้นะฮะแล้วก็ จะได้เป็นขนนกอันนี้ก็จะเป็นขนนกแบบว่า สีม่วงเนาะที่เราจะได้ใช้อยู่แล้วนะอันนี้ก็ได้5กล่องแล้วก็ได้โอริอีลูนะครับผมอย่างละ10ถุงเลยเหรออย่างละ10ถุงนะฮะ ไม่ใช่แค่นี้นะมันได้ทุกวันเลยนะหมายถึงว่าเราจ่ายแค่ 19.99 เนี่ยมันจะได้วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 หมดเลยนะวันที่ 2เขาจะได้เป็นตัวกรอบแชทเนาะอันนี้ก็จะเป็นกรอบแชทแล้วก็จะมีตัวนี้ frame box ที่เอาไว้ up medal ได้นะครับก็จะให้ 10 อันแล้วก็ได้ขนนกอีกครับ วันที่ 2 ก็ได้ขนนกอีก 5 กล่องแล้ววันที่ 3 นะครับก็ได้เพชร200นะครับได้ guild token 200และได้กาชา ticket 200นะฮะในราคาประมาณ700 บาทนะสมมติตีไปสัก700แต่ถ้าเติมกับ Pay to Win ก็จะไม่ถึง700นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถามว่า เอาแบบตรงๆเลยถ้าเกิดคำว่าคุ้มไหมเนี่ยถ้าถามผมนะผมรู้สึกว่าก็เฉยๆไม่ได้แบบว่าคุ้มแบบว่าจะต้องซื้อทุกคนขนาดนั้นนะฮะแค่มันมีของ limited อย่างตัวนี้เท่านั้นเองนะครับถ้าใครอยากได้คือมันไม่ได้แบบว่าดีเวอร์อะไรขนาดนั้นแต่ก็สามารถเอาไปฝากสมุดได้นะครับเพื่อเพิ่มแบบว่าค่าแฟชั่นเรตติ้งของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเรื่องแรกที่เข้ามาในวันนี้ก็คือเรื่องของการขายของนะแล้วก็รวมกับแพ็คเด้งเมื่อกี้เข้ามาที่ Festival Event นะฮะจะมีนี่ฮะโอ้โห Wheel of Talos นะครับเมาส์สุดเจ๋งที่ไม่ควรพลาดรับรางวัลทันทีเมื่อสุ่มครบ8รอบนะฮะอันนี้ต้องทำยังไงฮะโปรดเลือกของที่ต้องการ8ชิ้นก่อนที่จะเริ่มจับรางวัลนะครับโอเคเราเลือกช้างก่อนดีใช่ไหมเดี๋ยวอ่านตรงนี้ก่อนดีกว่าอ๋อนี่ไงมันจะมีแบบให้ตรงนี้ด้วยครบ3ครั้ง5ครั้งแล้วก็8ครั้งได้ของด้วยนะฮะถ้าเรามาอ่านรายละเอียดพร้อมกันนะครับในช่วงเวลากิจกรรมนะครับจะต้องทำการจ่ายเหรียญ Aiyara นะฮะอันนี้น่าจะเป็นชื่อของสัตว์ขี่นะครับเพื่อจับรางวัลหากจับรางวัลครบ8ครั้งจะได้รางวัลที่คุ้มค่าอย่างแน่นอนจะไม่มีทางได้รับของรางวัลซ้ำด้วยนะครับในรายการของรางวัลจะมี3รายการที่เป็นของรางวัลบังคับก่อนจะทำการจับฉลากต้องทำการเลือกของรางวัล5รายการจาก7รายการที่มีไว้ในรายการก่อนนะครับ 3. กรุณาเลือกของรางวัลที่จะใส่ในรายการของรางวัลอย่างรอบคอบเมื่อเลือกแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะฮะตรงนี้นะฮะ เหรียญ Aiyara ที่หมดอายุหลังจากกิจกรรมสิ้นสุดลงจะไม่สามารถใช้งานได้อีกโปรดใช้งานให้ทันเวลาก็คือเขาก็จะบอกว่าถ้าได้เหรียญมาแล้วคุณก็ต้องแบบว่าใช้ให้หมดนะแล้วก็ข้อ5นะครับของรางวัลที่ตรงตามเงื่อนไขแต่ยังไม่ได้ใช้ในช่วงกิจกรรมจะถูกส่งให้ทางจดหมายหลังจากกิจกรรมสิ้นสุดนั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือ5ข้อหลักๆในคำอธิบายกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะมีระยะเวลาตรงนี้บอกนะซึ่งระยะเวลาแค่แป๊บเดียวเองนะฮะ13 14 15 16และ17 ตี 5เนี่ยก็คือหมดแล้วนะกิจกรรมนี้นะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูวิธีได้รับตรงนี้ก่อนมีนี่โอ้ยนี่ไงเอ้ยถือว่า โอ้โหท่านั่งคือแบบว่า <laughs> คุณนายสุดๆนะฮะโอเคนี่คือน้อง Aiyara นะฮะวิธีได้เหรียญคือยังไงกดบวกตรงนี้ เหรียญละ60แมวนะฮะ1เหรียญจะราคาอยู่ที่60แมวนะถ้าเกิดไม่ใช้เหรียญจนจบกิจกรรมมันจะเปลี่ยนเป็น 6,000 เซนีอย่าลืมใช้กันด้วยนะฮะเดี๋ยวผมลองให้เลยดีกว่านะฮะนี่ถือว่าเรียวๆสดๆเลยนะโอเคมันให้เลือก5อย่างใช่ไหมอ๋อแต่มีของที่เขาล็อกไว้ให้แล้วนะครับก็จะเป็นตัว ตั๋ว การ์ดนะครับแล้วก็จะเป็นตั๋ว super pet โอเคงั้นเดี๋ยวเราเลือกเป็นตีบวก1อันนะฮะนะเราต้องเลือกให้ตรงนี้มันเป็น 8/8 ก่อนนะฮะมีเฟืองด้วยนะโอ้โหเอาเฟืองเลยนะครับ โอ้เอาไอ้นี่ด้วยเนี่ยที่กันแตกได้ไหม เลือกมาละเหลืออีก2อันเอาอะไรดีอันนี้จะเป็นพวกกาชานะครับกาชาอันนี้ก็ เอาดีไหมนะกาชานี่อันนี้ก็ที่รี stat นะ Flame Box ก็เจ๋งนะ Flame Box ก็เจ๋ง เลือกได้อีก2อันผม guild token ไหม อ่ะผมเอา guild token แล้วกันอีกอันหนึ่ง เอาอะไรดีเหลือ3อย่างนะครับ Flame Box ตั๋วกาชาแล้วก็ตัวที่ re stat นะครับ อ่ะเอาเป็นตั๋วกาชาแล้วกันเราสายกาชานะครับตรงนี้ต้องเลือกดีๆก่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกนะครับว่าถ้าเราเลือกแล้วเราเปลี่ยนไม่ได้นะครับอ่ะโอเคงั้นผมเลือกเป็นตามนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะกดยืนยันนะครับกรุณายืนยันเลือกรางวัลเมื่อยืนยันแล้วไม่สามารถแก้ได้อีกเฮ้ยถูกหมดใช่ไหมที่ตีบวกกาชา การแตกนะครับผม guild token แล้วก็ตัวเฟืองนะครับผมอ่ะไปยืนยันเลยแล้วกันนะฮะ อย่ารีรอไป เรียบร้อยฮะโอเคทีนี้ มันบอกว่าใช้2เหรียญในการสุ่มนะฮะและนี่ลด 20% แล้วด้วยนะแสดงว่าปกติอาจจะใช้3เหรียญหรือกี่เหรียญหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองซื้อกันเลยดีกว่าทุกคนไป2เหรียญในการสุ่มเหรอลองเลยละกันหมุนแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอเคโอ้โห ที่ผมตกใจเนี่ยไม่ใช่ของรางวัลที่ผมได้นะคือเหรียญเนี่ย ตอนแรกมันใช้2ตอนนี้มันใช้5เลยนะครับผมรอบที่2เนี่ยแล้วตรงนี้มันมีของรางวัลให้ด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมถ้าครบ3ครั้งก็จะได้ตรงนี้5ครั้งได้ตรงนี้8ครั้งได้ตรงนี้ด้วยนะฮะ อ่ะเพื่อคนดูละเราก็ทำให้ดูเลย5ครั้งจัดไป ไป เฮ้ยเฟืองมาแล้วโอ้โหเฟืองเด้งมาเลยนะฮะ อ่ะโอเค เรียบร้อยต่อไปใช้10เลยเหรอ10ก็คือ600แมวนะฮะโหมันแอบเปลืองเหมือนกันนะทุกคน600แมวเอ้ยไม่ใช่300ไม่ใช่600แมวถูกแล้ว600แมวผมเบลอเอง <laughs> โอเค10นะฮะตื่นเช้าเบลอนิดหนึ่งนะ10อัน600แมวนะฮะอันนี้คือครั้งที่3นะฮะและไปครับผม เรียบร้อย ใบสุ่มสัตว์แดงนะฮะ10ใบสวยงามนะฮะแล้วก็ได้ตรงนี้อีก3ได้อีก10ใบเป็นใบสุ่มสัตว์ปกตินะฮะอ๋อหลังจากครั้งที่3มันจะใช้ทีละ10ครั้งละ600แมว600แมวก็คือตีไปประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย600แมวมันอยู่ที่ประมาณแถวแถวนี้เนาะ ก็คือประมาณครั้งละประมาณตีไปว่าสัก500บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่คือถ้าเพื่อนๆจะประหยัดตังค์นะครับก็แนะนำเลยนะฮะเติมกับร้าน Pay to Win Top Up สะดวกปลอดภัยรวดเร็วเปิดตลอด24ชั่วโมงนะฮะจัดไป Pay to Win Top Up จัดให้ผม ไปเลยแล้วกัน ลุยจนกว่าจะได้น้อง Aiyara ไป มา มันการันตีอยู่แล้วอ่ะ มาครับที่ตีบวกยังไงก็ได้ใช้นะฮะตรงนี้โอเคมาอีก10ไปอีก10โอ้โหไป นี่ฮะ5ครั้งแล้วครับ 5 ครั้งละโอเคได้เป็นตั๋วสุ่มการ์ด5ใบก็เก็บไว้ใช้ได้นะครับผมอ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะได้เนาะ5ครั้งนะฮะโอ้มันทีละ10แสดงว่าเราจะต้องซื้อ30 30ก็คือ 1,800 แมวนะเราต้องใช้ 1,800 แมวนะถามว่ามัน ทั้งหมดมันใช้เท่าไหร่นะเดี๋ยวลองคำนวณดูก่อนนะฮะเพราะว่าผมลืมคำนวณไปเหมือนกันนะฮะโอเคอ่ะตรงนี้ เอาอีกเท่าไหร่นะ30 เนาะ 1,800 แมวไป โอเคนะ ตรงนี้กดไปเลยนะฮะการันตีเลยอย่างนี้ตรงนี้ มาครับผมปุ๊บ เรียบร้อยได้มาแล้วนะฮะมันไม่มีวิธีอื่นที่ได้แล้วใช่ไหมเหรียญตัวนี้ เฮ้ยมันมีวิธีอ๋อไม่มีละโอเคแสดงว่าอันนี้คือเหมาหมดก็คือใช้67อันทุกคนเพราะตอนแรกมันขาย67อันสุ่มได้แค่นี้แหละหมดแล้วก็หมดเลยนะครับทั้งหมดอ่ะ นี่ไงปุ๊บเรียบร้อยได้การแตกนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็จะได้น้อง Aiyara นะฮะนี่ไงการันตีทั้งหมดนะครับ ลองคูณดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นี่ได้เลยโคตรเฟี้ยวแล้วก็ของรางวัลนี่ได้ขนนกด้วยนะครับผมอ่ะ ได้มาแล้วเราก็ต้องขี่โชว์หน่อยปะเราต้องขี่โชว์หน่อยทุกคนนะฮะมาเปิดมาอยู่ไหนอะน้องนี่กดรับ เป็นไง ขี่โชว์หน่อย อ้าวยังเป็นแมวอยู่ <laughs> แป๊บนึงนะฮะขี่ก่อนเอ้าไปไหนแล้ววะนี่ ปึ๊บ เปิดใช้ ขอลองหน่อย ไหนลองหน่อยนี่โอ้โหขิงได้เลย เอาเรื่องจัดเอ้ยขอดู stat หน่อยลืมดู stat ไปเลยนะมัวแต่ดูความน่ารักความอลังการนะฮะ stat ของน้องนะฮะเพิ่ม P Attack 1% M Attack 1% แล้วก็เลือด300นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็เป็น stat ที่ไม่ได้เวอร์วังอะไรมากนะครับผมไม่ได้แบบว่าเวอร์จนแบบว่าเฮ้ยมันทำให้ห่างเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมเมื่อกี้ผมขอคำนวณนิดนึงนะเมื่อกี้มันได้67ต้องซื้อทั้งหมด67ครั้งเนาะ67เหรียญถึงจะได้น้องช้างเนี่ยคูณกับ60เข้าไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ 4,020 แมวนะครับก็คือตกง่ายๆว่าประมาณแพ็คใหญ่แพ็คหนึ่งอ่ะประมาณแพ็คใหญ่แพ็คหนึ่งอ่ะซึ่งปกติแล้ว ใน shop ตรงเนี้ยครับผมแพ็คใหญ่แพ็คหนึ่งเนี่ยมันจะได้ 4,800 แมว 3,500 บาทแต่ถ้าเติมกับ Pay to Win Top Up มันจะเหลือแค่ประมาณ 3,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นคุ้มค่า แค่นี้ก็ได้การันตีแล้วแล้วคือไม่ใช่ว่าได้แค่ช้างไงคือมันได้แบบได้ของที่แบบเอามาเติบโตตัวละครอีกมากมายนะครับถูกไหมเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ผมมองว่าเฮ้ยโอเคเหมือนกันนะใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ก็จบแล้วอันนี้ <laughs> ของผมก็จบแล้วเล่นกิจกรรมจบเรียบร้อยนะฮะก็ลองตัดสินใจดูนะครับในช่วงเวลากิจกรรมนะฮะว่าเพื่อนๆจะเอาหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้นะฮะนอกจากนี้นะครับก็มีกิจกรรมเพิ่มมาให้อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นกิจกรรม Deviluchi Offer นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมแจกของให้ทุกวันนะครับตั้งแต่วันที่สงกรานต์เนี่ย13นะครับไปจนถึงวันที่ 20 นะครับเมษายนตี 5นะครับก็คือง่ายๆเข้ามารับ voucher เดวิรุชิทุกวันวันละ 5 นะครับผมตรงนี้ก็แจกฟรีนะครับทุกวันในช่วงเวลากิจกรรมไปเลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นของดีมากๆที่ เราได้เพิ่มอ่ะวันละ 5 ปกติเราเก็บได้ฟรีวันละ 10 ใช่ไหมตรงนี้ก็เพิ่มอีก 5 ก็เป็นเหมือนกับช่วงนี้ก็ได้วันละ 15 ไปเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยนะครับก็มี กิจกรรมที่ยังอยู่ก็คงอยู่ต่อไปนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับกิจกรรมนะฮะปั่นตู้น้องช้าง Aiyara ใช่ไหมผมอ่านถูกปะเนี่ย <laughs> นะฮะก็ถือว่าน่ารักมากแล้วก็ราคาถือว่าโอเคสนับสนุนเกมกันไปประมาณแพ็คหนึ่งนะฮะประมาณ 3,000 บาทไม่ถึงด้วยซ้ำเพราะว่า 3,000 บาทเนี่ยได้แมวเพิ่มมาอีกนิดนึงด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าพอใจแล้วก็ผมคิดว่าเอ้ยทุกคนก็แบบจับต้องได้เนาะประมาณนี้ไม่ได้แบบมากหรือน้อยเกินไปแล้วก็เป็นสัตว์ขี่สำหรับอีเวนต์ช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับผม โอเคนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์จริงๆนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปของเกม ROO ต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวก่อนครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ